ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ว่าภายใน เจ็ด วันนี้ จะมีปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ที่ถูกดึงดูดเข้ามาฟังในแรนดอมนี้นะคะ ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับฟังไม่สามารถที่จะตรงกับทุกพลังงานได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูก่อนนะคะว่ามีใครบ้างที่เข้ามาฟังในแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ของเพื่อนๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคารพนับถือขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ ตรงกับความเป็นจริงทุกประการ ให้เกิดประโยชน์กับทุกๆท่านที่มาเข้ามารับฟังนะคะลี้ภัยเกิดอะไรกันขึ้นคะ เติบโต โอเค เสี่ยงโชค มีใครบางท่านน่ะอาจจะมีดวงทางด้านนี้นะคะ และเป็นยังมีความจิต มีพลังงานที่อาจจะเกิดภาวะที่เจอเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การงานการเงินนะคะ จนทำให้ถึงจุดอะที่จะต้องลี้ภัยกลับไปดูแลตัวความรู้สึกของตัวเองก่อน กลับไปเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามันสอนอะไร แล้วคุณได้อะไรจากมันนะคะ เนี่ยการกับเหตุการณ์กับอุปสรรคที่เกิดขึ้น มันมีผลทำให้บางพลังงานเติบโตแล้ว หรือบางท่านน่ะ ก็อาจจะมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคไหม และที่สำคัญที่สุดน่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีความเป็นแม่ ดูแลเอาใจใส่ มีความรักต่อสรรพสัตว์ สรรพสิ่งทั้งหลายนะคะ และใต้สำรับก็คือพร้อมสรรพ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆทุกคนผ่านมันมาได้ ด้วยการเรียนรู้ ด้วยคุณสมบัติต่างๆที่ถูกสะสมมา จนทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูกันว่ามีใครบ้างที่เข้า อืม มีใครที่เข้ามาชมในแรนดอมนี้ เดี๋ยวให้พี่ไพ่ทาโร่ช่วยบอกนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ ไม่ก้าวล่วงนะคะ เกิดจากความรักและความห่วงใยของผู้อ่านนะคะ ที่ทำช่องนี้ขึ้นมา โดยมุ่งหวังให้ทุกท่านน่ะยึดมั่นอยู่ในความดีนะคะ ปัดอย่างน้อยศีลห้าค่ะ ศีลคือสมาธิ ธรรมะคือธรรมชาติ ทำทุกอย่างในธรรมชาติที่มันควรจะเป็น ไม่เบียดเบียนใคร ทั้งคำพูดความคิดและการกระทำนะคะ เรามาดูกันว่ามีใครเข้ามาในแรนดอมนี้กันบ้าง ว่าเพื่อนๆเป็นแบบไหนนะ ว่าเพื่อนๆมีเป็นใครนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ Four of States ก็คือสี่ไม้เท้า อืม มันดูมั่นคงเนาะ ใบที่สองคือ Three of States สามไม้เท้า อาจจะมีอะไรที่เพื่อนๆน่ะกำลังทำอยู่ อาจจะมีการงาน มีอะไร ความคิดที่จะขยับขยาย แต่ทำไปแล้วนะคะ มันเติบโตแล้ว มันขยับขยายไปแล้ว กำลังเฝ้ารอผลที่จะตอบรับกลับมา อาจจะเรื่องการงาน มีใครมีสมัครงานไปไหม หรือว่ามีใครที่ทำธุรกิจ แล้วก็คิดโครงการใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็กำลังรอผลที่จะตอบรับกลับมา ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ The Fool อิสระ หมายถึงว่าหลุดพ้นจากพันธนาการทุกอย่างอะ หรืออะไรที่เป็นความทุกข์ความกังวลของเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆจะปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบันได้อะ ขออนุญาตเปิดทีเดียวนะคะ แล้วเล่าเรื่องทีเดียวเลย The Lovers มาขออนุญาตดูนะ ใครนะคะ ที่เข้ามาในแรนดอมในวันนี้นะคะ Seven of Coins เดี๋ยวดูซิ เพื่อนๆจะเห็นไพ่ชัดไหม เพราะว่าไพ่เขาสวยมาก เป็นไพ่สำรับที่แบบ สวยงาม ตรงนี้เลยค่ะ Three of Cups มีการเฉลิมฉลองแน่นอน เห็นนะคะ คืออยากให้เพื่อนๆเห็นอย่างชัดเจน เพียงแต่ว่าพี่ไพ่เข้าใบใหญ่นิดนึง Son of State Knight of Wands นะคะ อุ้ย เรามาดูใบสุดท้าย Queen of Wands ค่ะ สวยงามไหมคะ พลังงานสุดปังอลังการนะคะ ใต้สำรับนะคะ ก็คือ King of Cups King of Cups สวยงามมาก ตอนนี้นะคะ ผู้ที่เข้ามาในน้อมเนี่ย พลังงานของเพื่อนๆเนี่ย อยู่บนความมั่นคงละ มั่นคงจากอะไร พิสูจน์ได้จากหน้าที่การงานที่มีการขยับขยายขึ้นมาจาก หนึ่ง ไม้เท้า สอง ไม้เท้าจนมาเป็นสามไม้เท้าแล้ว สามไม้เท้านี่คือมันเติบโตขึ้นมา แล้วตอนนี้เพื่อนๆกำลังเฝ้ารอสิ่งที่ทำลงไป ว่าผลกลับมาจะเป็นยังไง แต่เชื่อแน่ว่าผลที่กลับมามันจะนำพาเพื่อนๆไปสู่คำว่าอิสระ อิสระคืออะไร พ้นพันธนาการ ไม่ว่าเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินการเงิน หรือความรู้สึกใดๆอกหักผิดหวัง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ พอก้าวเข้าสู่คำว่าอิสระ อิสระมันคือหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆอ่ะ เพื่อนๆจะได้มีการเฉลิมฉลอง Son of Fire ก็คือเพจ Page of Page of Wands นะคะ พอ Page of Wands เนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับว่า พร้อมที่จะบุกตะลุยเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านี้ และพอ The Lover เข้ามาแล้วมี Three of Cups มันเหมือนกับว่ามันมีความรัก ความรักเข้ามา เป็นความรักที่มีโอกาสแต่งงานด้วย แล้วก็เพราะมันมีมันมีถ้วยสามถ้วยคือการเฉลิมฉลอง แต่สิ่งต่างๆที่เข้ามา มัน มันมีเยอะมากอะ จนเพื่อนๆเลือกไม่ถูกเลย มีความใฝ่ฝัน มีสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนา แต่พอถึงเวลาจริงๆอะ สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันก็กลับให้ผลิต ให้สิ่งดีๆกลับมา แล้วเพื่อนก็มองว่า เพื่อนๆกำลังไต่ตองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง พอมาเป็น Queen of Wands ชัดมากอะ ว่าสติปัญญาเฉียบแหลมผัด แรงบันดาลใจความมุ่งมั่น มานะอดทน เป็นคนที่แบบที่สุดแล้วของความมุ่งมั่นน่ะ ทนไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนเย็นรอ เย็น เย็น สามารถที่จะเย็นพอรอได้อะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นหนักหนาแค่ไหนอะ ก็ยังพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไป ตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของการงานความรักมีการเฉลิม เพื่อนๆจะมีการได้มีได้มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองอาจจะเป็นความรัก แต่มองว่าเป็นความรัก เพราะว่ามัน Four of Swords ขึ้น แต่เดี๋ยวขอขยาย Seven of Cups นะคะ ว่าเพื่อนๆมีความวิตกกังวลในการเลือกสิ่งใด หรือมีสิ่งที่เพื่อนๆใฝ่ฝันที่จะทำหลายอย่างแล้วตัดสินใจไม่ถูกก็ได้ แต่สุดท้ายในในทุกๆด้านมันจะผ่านไปดี เพราะว่ามันมี The Fool ออกมา ขยาย Seven of Swords นะคะ ให้ใต้สำรับอ่ะ คือ คือ King of Cups King of Cups เนี่ยเขาเป็นผู้ที่รู้ทั้งรู้ภายในจิตจิตใจของตัวเอง แล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่น เป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นผู้ให้ เต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ในขณะเดียวกันไม่ได้ยึดไม่มีอัตตาอีโก้ในตัวเองสูง เพราะว่าเขาสามารถเข้าใจในความรู้สึกในความเป็นไปของผู้อื่นได้ ไม่ได้เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แล้วมาตัดสินในสิ่งต่างๆ แต่ทำทุกอย่างได้ด้วยความเข้าใจ ได้ด้วยความรักความปรารถนาดี และจักรวาลกำลังอยากจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะก้าวเข้าสู่คำว่าอิสระและมีชีวิตที่มั่นคง หน้าที่การงานขยับขยาย ความรักก็มีความลงตัวได้รับการเฉลิมฉลอง อาจจะถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก The Oracle กันขอเป็น Wisdom of Oracle นะคะ ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์นะคะ ให้กับเพื่อนๆ หรือมีบทสรุปอะไรของเหตุการณ์นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางอะไรที่กังวลใจไปเพื่อนๆสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี มันถึงวันและเวลามันเป็น divine timing แล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆเชื่อมั่นและยึดมั่นในความคิดในสิ่งที่ตัวเองทำในความดีที่ตัวเองทำ ยึดมั่นในศีลห้า ศีลห้าน่ะเหมือนเป็นเกราะแก้วป้องกันเพื่อนๆจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ คิดดีทำดีพูดดี สิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้อ่านย้ำกับผู้ที่เข้ามารับฟังเสมอนะคะ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมนะคะ แล้วแต่อันนี้ว่าว่าใครจะเข้าใจจะทำหรือจะปฏิบัติหรือเปล่า อันนี้มันห้ามกันไม่ได้ เพียงแต่ถ้าใครเข้ามาฟังแล้วเข้าใจแล้วเก็ต แล้ว แล้วเข้าใจในสิ่งที่ผู้อ่านพยายามสื่อสารเนี่ย แล้วลองไปปฏิบัติ ลองง่ายๆก็ได้ค่ะ ทีละ ห้า นาที สิบ นาที ช่วงว่างสวดมนต์ภาวนา ท่องอะไรก็ได้ตามแต่ที่เพื่อนๆจะถนัดนะคะ แล้วลองดูว่าเราเราทำอย่างต่อเนื่องอ่ะ พอทำไปสักพักหนึ่งจิตใจเราจะจับอยู่แค่คำที่เราภาวนา บางคนอาจจะ ชินกับคำว่าพุทโธนะมะพัทธะ นะโมพุทธยะอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่จะ ทำให้เพื่อนตั้งมั่นอยู่ในคำคำนั้น พอตั้งมั่นอยู่ในคำคำนั้นก็ทำให้จิตของเพื่อนๆน่ะ ไม่ได้ไปวอกแวกไปคิดถึงเรื่องไม่ดีเรื่องที่ทุกข์หรือเรื่องในอดีตที่ผ่านมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับ คำภาวนาที่เพื่อนๆทำ แล้วพอฝึกไปเรื่อยๆจิตของเพื่อนๆจะเข้มแข็งแล้วมันจะเกิดอัตโนมัติในร่างกาย เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หรือจิตที่ว่างกำลังทำอะไรอยู่ ก็ภาวนาไปโดยไม่รู้ตัว อันนี้คือเกิดจากประสบการณ์ของผู้อ่านนะคะ อย่างทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ต้องใช้ความคิดหรือว่า ลำดับอะไรมากอะ เราก็สามารถ มันก็จะเป็นการภาวนาโดยที่เราไม่รู้ตัว พอมานึกได้อีกทีนึง คำภาวนานั้นมันอยู่ในใจแล้ว นะคะ โอเค ขอคำแนะนำและบทสรุปจากครูครูบาอาจารย์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ใบแรกนะคะ Wise Rain Milk and Honey Imagine อะไรกับ หยาง New Life Soulmate เห็นไหมคะ เมื่อกี้มีเรื่องของความรัก และความต่าง การที่เริ่มขอให้เพื่อนๆน่ะอย่าได้สงสัย เพราะว่าขอให้เพื่อนๆ surrender ยอมจำนน แล้วก็ไม่ต้องสงสัยในสิ่งใดอ่ะ ทำไปได้เลยค่ะ และเพื่อนๆจะพบจะพบกับความสุขเหมือน Rainbow Milk and Honey ก็คือความนุ่มนวล ความหวานของชีวิต ความสุขของชีวิตนะคะ Imagine เนี่ยมันก็เหมือนจินตนา แรงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เพื่อนๆน่ะพบกับสิ่งที่มหัศจรรย์น่ะ ดูแสงของเขาสิคะ ได้แก่อัพเนี่ย การก้าวเข้าสู่ สิ่งที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเป็นพลังงาน ที่กำลังจะบอกว่าให้คุณ balance มันให้ดีอะ เพราะว่าพลังงานเสียมันก็จะเป็นหยินหยางใช่ไหมคะ และเพื่อนๆก็จะได้ชีวิตใหม่ที่มีคู่ soulmate เข้ามาที่มีความต่างกัน อาจจะเป็นต่างของในเรื่องเชื้อชาติศาสนาอายุ ความหลายๆอย่าง แต่สุดท้ายคุณคือคู่ soulmate กัน คุณจะปรับตัวเข้าหากัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสิ่งที่จักรวาลและพี่ไพ่จะบอกก็คือ ขอให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดี ทำแต่สิ่งที่ดีนะคะ อุปสรรคต่างๆ อย่ามองว่ามันเป็นปัญหา ให้คุณคิดว่าเป็นบทเรียนที่จะเข้ามาทำให้คุณเรียนรู้และเติบโต เมื่อคุณเติบโต คุณจะคัดกรองสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็น toxic ในชีวิตของคุณออกไป เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ว่างที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ และทั้งหมดนี้ก็คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายในเจ็ดวันนี้นะคะ ถ้าใครมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ให้ผู้อ่านได้รับรู้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กับพี่ไพ่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณว่าสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ